เหมียว แม่เหมียวเก่งจังเลยรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่เนาะ ครับวันนี้หลวงปู่ไปภารกิจข้างนอกกลับมาแล้ว ได้มีพัสดุมาส่งถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางจำนวนหนึ่งกล่องเนาะหนึ่งกล่องข้างกล่องเขียนไว้ว่าส่งมาจากคุณโยม สุธาทิพย์ชุนหวรากรเนาะ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวแกะดูข้างในเนาะ เหมียวเหมียวรับไว้ให้หลวงปู่เดี๋ยวแกะดูก่อนลูกเด้อ อ่าแกะกล่องมาแล้วเป็นอะไรเยอะแยะนี่เนี่ยดูดูสิดูสิ เป็นอาหารเปียกน้องเหมียว เปียกน้องเหมียวนะเป็นโหลโหลนี่เป็นโหลโหลอาหารเปียกน้องเหมียวเป็นซองซองซอง แล้วก็นมแพะ นมแพะ อาหารเปียกน้องเหมียว หกโหล หกโหลเนาะแล้วก็นมแพะหนึ่งโหล ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ คุณโยมสุธาทิพย์พร้อมครอบครัวพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง สาธุสาธุสาธุ เมียเมียเก่งจังเลยรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ใครเข้าในกล่องแล้วใครเข้าในกล่องแล้ว <laughs> ตอนนี้ น้อง ทองใหญ่ ทองใหญ่อยู่ข้างนอกนี่เนาะไม่ต้องเข้าข้างในละข้างในไปกวนเขาเนาะ อยู่ข้างนอกนี้กับนี่ทองใหญ่ น้อง หนุ่มหล่อดำขาว แม่สีทอง น้อง มณีทรัพย์ อันนี้ใครอีกนะอยู่นี่ใครเอ่ยนี่บุญ บุญส่ง บุญส่งอยู่นี่ ครับขออนุโมทนาสาธุ